สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Poompipat ธรรมลึก
มีตัวเลขขึ้น
ปวชหนึ่งไฟฟ้าครับ วันนี้ก็จะมา
ทำการป้อนความ
สาธิตการใช้เครื่อง
ทำการเปิดเครื่อง
Oscilloscope นะครับ <coughs> ขั้นตอนแรกเราก็เสียบสาย
นำสาย
ทบก่อนนะครับ
เครื่อง
เสียบเข้าตรงที่ Channel หนึ่งนะครับ
นำนำสายออสซิลโลสโคปกับ
จากนั้นนำสายโค้ดมาต่อกับ
generator มาเชื่อมติดกัน
คือนำสาย
ขั้นตอนต่อไปเราก็เปิดสวิตช์นะครับ
เข้า คือนำ เราต่อกับสายขั้วลบ
จากนั้นนะครับเราก็จะ
ไม่เอาไม่
เอาจ่ายสัญญาณจากเครื่อง
จะให้เวลากี่นาทีนะ
generator นะครับ
ประมาณไม่รู้อ่ะ
เป็นก็บ้า
มีสัญญาณขึ้น
ต่อไปนะครับผมก็จะเอาสัญญาณจากเครื่อง generator นะครับ มาจ่ายให้
เที่ยว
มาจ่ายให้กับเครื่อง oscilloscope นะครับ
มีอะไร
ต้องปล่อยเป็นส่วนอาจารย์แล้วส่งให้อาจารย์
เราจะปรับไปที่ความถี่ที่หนึ่งร้อยเฮิรตซ์นะครับ
มีลายอย่างอันนี้มันสามารถอะไรวะ
ปรับค่าลูกเคลื่อน
อาจารย์ไหม
เฮ้ย
มึงจะไป
ลูกคลื่นที่วงดี
ทำอาจารย์
วะ
อะไร
กูลงคันร่วมไม่เป็น
อะไรวะ
เรารอ
ปิงลงคันร่วมเป็นไหม
ให้ดูค่า
ก่อน
เป็นโทรศัพท์นะ
ทำการปรับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะทำการต่อสายแดงดำนะครับ
ไม่ได้นะ
เพื่อจะวัดสัญญาณนี่นะครับ
เอาเซอร์สโคปเอามึงถ่ายไปเลย
หลังจากที่เราต่อได้แล้วนะครับ เราก็สามารถดูได้เลยว่า
เก้าเก้า โอ้สามนาที
ออสซิโล
ความถี่นะครับของเครื่อง oscilloscope
ใช่เหรอ อะไรนะ ออฟซิโล
มีเท่าไหร่นะครับ ก็ดูจากตรงนี้นะครับ
มา
ไอ้ปิงมึงลงวิดีโอเสร็จแล้ว
ใส่ใส่
ค่าความถี่นะครับ
คัดลอก
หนึ่งร้อยเฮิรตซ์นะครับ
แล้วก็เอาคัดลอกลิงก์เรา
ต่อมานะครับ เราก็จะมาดูค่าโวลต์ diff นะครับก็ค่าโวลต์
กู เลยเก็บปาน
diff ก็คือความสูงของลูกคลื่นนะครับ
อ่าหนึ่งสองสาม สวัสดีครับผมนายปรมัยยา
อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าลูกคลื่นนะครับดูยากไปเราก็สามารถปรับได้
บ่ายโอทน วันนี้จะมาอธิบายการใช้
หรือถ้ามันดูได้แล้วก็ไม่ต้องปรับก็ได้นะครับ
ออสซิโลสโคป
จะดูค่าต่างๆได้
นี่นะครับ
ถ้าอยากดูค่า
ลูกคลื่นก็จะขยายเข้าขยายออกทำให้ดู
ค่า
ก่อนอื่นเราก็ทำการเปิดเครื่อง
ค่าได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถปรับได้ตรงที่ปุ่มโวลต์ diff นี้นะครับ
นำสายโค้ดมาเสียบที่ อะไรนะ
channel หนึ่งมาสองบุหรี่
นี่นะครับ
เซอร์
ค่าโวลต์ diff ก็ไอ้โวลต์
โดยเรา
ค่า time diff ก็คือ
อะไรวะ มันนาที
ความค่าระยะเวลาที่ลูกคลื่น
โอ้สัตว์
เดินทางครบหนึ่ง cycle นะครับ โดย
นึกวันนี้คิดใหม่
time diff ทำการปรับค่าได้ที่ปุ่มนี้เลยนะครับ
ก็ มาที่หนึ่งร้อย
นี่ครับ
แล้วเราก็
หรือว่าเราจะปรับสูงต่ำนะครับ
ไม่เลย
ก็ดูที่เลขเลขหนึ่งนะครับ
เออฟังจบฟังเอาไปก่อน
อยู่ที่
กูต้องปักอะไรบ้างวะ
ปุ่ม ซี เอช หนึ่งนะครับ
เรื่องนี้คือ
สามารถปรับสูงต่ำของสัญญาณ
กล้องมาที่นี่
สัญญาณของอันนี้ได้นะครับ
กล้องอยู่ไหนวะวะ
นี่ครับ
อันนี้ channel ไม่เอาอะไร
กูต้องปักอะไรบ้างวะ
นี่นี่ทำเนี่ย
หลังจากที่เอ่อ
ของกูปรับตามอันเนี่ย
อยู่ค่าได้แล้วนะครับ
ต้องเสีย
เราก็มากดที่ปุ่ม cursor นะครับ เพื่อเราดูค่าต่างๆของ
กูถ่ายใหม่ดีไหมวะไอ้เหี้ย
มึงจะทายใหม่เดียว
สัญญาณนะครับ
ค่า
เอานะครับ ถ้าลูกคลื่นเป็นที่โอเคแล้วเราก็มา
V สอง V เออ
ดูค่าโวลต์ diff ได้
โวลต์ V โวลต์เหรอ
ที่ เราก็จะกดปุ่ม cursor นะครับ
โวลต์อย่างเดียวดีสอง
ตรงนี้นะครับ
ถ้าอยากเห็นค่า
แล้วก็จะสามารถอ่านค่า
โวลต์เนี่ยเราสามารถดูตรงนี้ได้
ได้นะครับ วาย หนึ่ง นะครับ
ไม่เหรอ
จาก
ก็ปุ่มที่สาม
จากยอดบนลงมาหาเส้นกาวตรงกลางนะครับ
ปุ่มนี้ใช่ไหม แล้วก็
ก็จะอ่านจากได้เอก็จะอ่านจากค่า วาย หนึ่ง นะครับ หรือว่าจากยอดบนถึงยอดล่างนะครับ ก็จะอ่านได้ค่า วาย หนึ่ง เหมือนกันนะครับ
ถ่ายใหม่ไม่
หรือถ้าเส้นไปอยู่ตรงยอด
มึงได้
นะครับ ก็สามารถทำการปรับได้ที่ปุ่ม
ถ่ายมึง
ตรงปุ่ม
เพลงเลย
วา vari vari error นะครับ
ไม่ใช่
นี่นะครับ สามารถปรับลงมาให้ตรงกับ
จะทำอะไรต่อเนี่ย
สัญญาณได้นะครับ
ถ่ายใหม่ดิ
นี่นะครับ ปุ่มนี้นะครับ
สามสี่นาที ไม่กูอยากรู้ว่าเนี่ย
สามารถเลื่อนขึ้นลงขึ้นลงได้นะครับ
นี่เรียกว่าอะไร ไม่รู้ปุ่มนี้กูไม่รู้ ปุ่มนี้ มึงก็บอก
นี่นะครับ วาย สอง ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราจะปรับ วาย สอง ก็
ถ้าจะดูค่าแรงก็กดที่
กดที่วาย สองแล้วก็กดปุ่มที่
ที่ปุ่ม นี้นะครับ
Vary Error เหมือนเดิมนะครับ
ก็จะมีออกมาแบบนี้นะครับ
นี่ครับ สามารถเลื่อนขึ้นลงได้เหมือนกันนะครับ ถ้าจะให้เส้นหนาทั้งคู่เราก็กดที่ วาย หนึ่ง และ วาย สอง นะครับ มันก็จะเป็นเส้นหนาแบบนี้นะครับ
แล้วเราสามารถเลื่อนขึ้นบน
นี่นะครับ สามารถเลื่อนขึ้นลงได้เหมือนกันนะครับ
สามารถปรับได้ ว่าขึ้นขึ้นบนขึ้นล่าง
<coughs> ต่อมานะครับ เราก็จะมาดูค่า time diff นะครับ
เราก็จะดู cursor นะครับ
ถ้าต้องการอยากรู้
ถ้าจะเลือก
ค่าต่างๆนะครับ ค่า
ก็ต้องกด
ค่า mean หรือค่า max นะครับ เราสามารถกดปุ่มที่ min ชวนได้นะครับ
ปุ่มนี้
ข้างๆก็จะเปลี่ยน บอกค่าบอกเป็นค่าต่างๆ ครบเลยนะครับ ตรงนี้ครับ ปุ่มมินชวนนะครับ แล้วก็กดไปหนึ่งทีครับจบนี่นะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นค่าต่างๆนะครับ มันจะมีค่า V high นะครับ ค่า
ไม่ใช่ปุ่มเขาเป็นเหมือนเดิม
peak to peak นะครับ แล้วก็ค่าต่างๆที่เราอยากรู้นะครับ
ก็
อย่างนี้นะครับ
ก็นี่บอกแล้ว
ครับ ค่าต่างๆที่เราอยากรู้นะครับ เราสามารถเลื่อนด้วยปุ่ม Vary Error นะครับ
ไม่ใช่แล้ว เออใช่ครับ
นะครับ เราสามารถเลื่อน ดูได้นะครับ ว่าเราอยากได้ค่าไหนนะครับ
มาเลย
อย่างสมมติผมเอาค่า peak to peak นะครับ เราก็กดตรงนี้ซ้ำอีกหนึ่งทีครับ
ไม่ดู
นี่ครับ
ทำไม่จะเป็น
แล้วก็เราก็กดออก
มึงก็เขียนใส่ใส่ดำใส่ขาวอยาก
มันก็จะบอกค่า peak to peak นะครับ
ใส่ดำผมดำ
ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ